สบายดีสบายดียามค่ำพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ยังอยู่เวียงจันทน์พี่น้องตอนนี้อยู่ที่ หน้าประตูไซ เนาะแต่ว่ายามค่ำคืนคนก็สิหลายเพราะว่าเป็นสถานที่จุดเด่น เป็นอีกจุดเด่นจุดหนึ่งอยู่ในเวียงจันทน์พี่น้องว่าจะเป็นธาตุหลวงประตูไซเนาะ พอช่วงยามมื้อแลงเขาเจ้าก็สิมีการเปิดไฟแล้วก็ เปิดน้ำพุ บรรยากาศสวยงามตามท้องเรื่อง หางก็มาเลาะตลาด อ่าถนนคนเดินเนาะ ก็มาแวะประตูไซอีกที่หนึ่ง ตอนนี้ทุกคนกำลังแบบ ถ่ายมุมไผมุมมันพี่น้องถ่ายไผถ่ายมันเพราะว่า ก็เป็นครั้งแรกของบ่าวหมีที่ ได้มาเดินอ่ายามค่ำคืนเนาะแต่ว่าบ่หมีเคยมาแล้วเวียงจันทน์ ธาตุหลวงประตูไซเคยมาแต่ว่าเคยผ่านผ่านแบบ แค่กลางวันเนาะแต่ว่าอันนี้ช่วง ยามกลางคืน มันเป็นจุดชมวิวหรือว่าจุดถ่ายรูป พี่น้องเห็นบ่สูงสูงน้ำพุ น้ำพุเต้นระบำ รถตู้เขาเจ้าถ่ายเพราะว่าเหมารถตู้ รถตู้นำเที่ยว อันนี้บ่มีถ่ายอ่า แต่ละคนกำลังจ้อง ถ่ายภาพบรรยากาศ ค่ำคืน ผ้ากระเหลื่อมพ่อฟ้า แต่มื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง เดี๋ยวมาชมจุดนี้แล้วก็สิพากันกลับห้องพัก ปกติเขาเจ้าแห่ขึ้นข้างบนเด้อพี่น้องขึ้นไปชมวิวด้านบน เนาะ ปูนน้ำพุ งามบ่พี่น้อง ถ้าหลายคู่หลายคนมาเที่ยวเวียงต้องมาที่ ธาตุหลวงแล้วก็ประตูไซ เนาะแล้วก็แคมป์ของเป็น จุดเด่นของเวียง เวียงจันทน์ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ สูงสูงพี่น้อง สูงกว่าอันประตูไซอีก น้ำพุ งามบ่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของบ่าวหมีที่ได้มาเห็น บรรยากาศยามค่ำคืน
มันก็บ่หมุนมันก็หมุนมันเพหรอ
ตอนนี้ทุกคนกำลังถ่ายภาพ เก็บภาพบรรยากาศว่าจะเป็นถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูป มันเต้นตามเสียงเพลงเด้เพลงจบแล้วก็จบ นี่ มันอ่าเต้นตามเสียงเพลงเลยเนาะ เพลงจบกับจบ เพลงเร็วก็ต้องเต้นเร็ว สาวจอยกับสาวเอื้อยเก็บภาพบรรยากาศ งามบ่จอย งาม
เล่าเมื่อเลยมึงงัน
เนาะ
ได้ เล่าแล้ว
ว้าว งามพี่น้องงามสวยงาม แต่ว่าทุกๆคนก็ กำลังจับ โทรศัพท์มือถือ จ้องถ่ายภาพ แต่ละคนเนาะอันนี้รอบๆเวนบริ บริเวณประตูไซพี่น้อง
พูดพูดกันน้ำผูกเพื่อกันผูก
อ๋อตรงนั้นก็มีจุดน้ำพุบ่
ด้านนอก เออกันหนาปากทางมัน ทางหนาด้านหนา
อ๋อตรงนั้นก็มีน้ำพุเด้พี่น้องเห็นบ่
ยางมาแต่พูด
ตรงนั้นก็มีน้ำพุอยู่ด้านหน้า
ไปฝากพี่ปากแน่
เต้นจำตามจังหวะเฮือน คนก็เริ่มหลายมาแล้ว ผ้ากระเหลื่อม ได้บรรยากาศคัก แต่เมื่อวานนี่ฝนตกแทบทั้งวันพี่น้องแต่มื้อนี้ฝนบ่ตก ว้าว เป็นน้ำพุดอกไม้ไฟ งามบ่พี่น้อง เนาะ แต่ว่ามื้อนี้นะ นักท่องเที่ยวไทยมาหลายเนาะมาไหว้พระธาตุหลวง ฝุ่นสูงสูง เป็นสระน้ำอยู่ด้านหน้าขนาดใหญ่
ใช่เคยมาแล้ว มาสูบเล่น
ตื่นตาตื่นใจพี่น้องก็ เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะ ถ้าเห็นตอนกลางเว้นก็ธรรมดาเขาเจ้าบ่ได้เปิด เขาเจ้าเปิดเฉพาะกลางคืน
แห้งเลยรอเนาะเออ
แห้งจนสูงกว่า อันนี้อีกเออ
สามสิบเมตรผมจะ อลังการ
สูงสูงพุ่นสูงกว่าตึก เนาะขนาดยืนบริเวณไกลๆซ้ำนี่นะอายน้ำ เย็นเลยเพราะว่ามันเป็นละอองลงมา
ปากก็เริ่มมาผ่า
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ แต่ว่าอายน้ำลงเด้ มันเปียกเนาะมันเข้าใกล้บ่ได้ เป็นแลนด์มาร์คของ เวียงจันทน์ มันจะยิงน้ำลงไป เพลงจบก็สิจบเนาะหยุด พอดนตรีขึ้นก็ขึ้นอีกรอบ เต้นตามจังหวะเพลง แต่ช่วงนี้ก็เหมาะกับการท่องเที่ยวพี่น้องจ๋า พอประเทศเพิ่นเปิดแล้วเนาะ คนไทยมาหลายพี่น้องคนไทยคนจีน อันนี้จะเป็นเพลงอ่าแบบซ่าๆเนาะ ระบำน้ำก็สิซ่าๆ ตอนนี้ทุกคนก็ ถ่ายมุมไผมุมมันพี่น้อง เพื่อเก็บภาพบรรยากาศที่ระลึก ของนครหลวงเวียงจันทน์ ก่อนสิกลับห้องพักก็มาแวะ ชมบรรยากาศระบำน้ำ หน้าประตูไซ แต่ว่ารถก็สิแล่นสองข้างทางพี่น้องฝั่งนี้ กับฝั่งนั่น งามพี่น้องงาม โอ้ยฟ้าก็เหลื่อมเพราะฟ้า เป็นจังไดเจ๊ดำ จ้อย ตื่นเต้นบ่ เบิ่งแนะนำน่ะสูงสูงพุ่น ทุกคนก็รีบเก็บภาพบรรยากาศ ยามค่ำคืน คนก็บ่ค่อยหลายเหมือนอ่าแถวแคมป์ของพี่น้อง พุ่นสูงสูง สำหรับคนที่มาครั้งแรกก็สิตื่นเต้นพอสมควรเนาะ แต่สำหรับบ่าวหมีก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่เคยมาเที่ยวเวียงจันทน์แต่ว่า เที่ยวกับแบบที่ผ่านมาก็เที่ยวแบบผ่านๆนะพี่น้อง เห็นแค่ กลางวันเนาะ แต่อันนี้กลางคืนก็สิเป็นอีกแสงสี สวยพี่น้องสวย เดี๋ยวก็สิได้กลับแล้วพี่น้องเพราะว่า เอ่อรถตู้เขาเจ้ารออยู่เนาะ เดี๋ยวมันเดึกเขาเจ้าเพราะนัดสองทุ่ม เดี๋ยวจะกลับที่พักแล้วยังไม่ได้กินข้าวอยู่
ข้าวค่ะ
คนกะ กะบ่ค่อยหลายเท่าทาง แคมป์ของเนาะ บรรยากาศ ในเมืองพี่น้อง กะสิสว่างไสวด้วยแสงไฟเนาะ กะสิแตกต่างกว่าบ้านเฮาอยู่ ฟ้าก็เหลื่อมเพราะฟ้า เนาะ เดี๋ยวสิขึ้นรถกลับแล้วปะปะปะ ขึ้นรถ แต่ละคนก็สิเก็บภาพมุมไผมุมมันเด้อพี่น้องนี่รถตู้เฮาก็สิเป็นรถตู้นำเที่ยวเหมาจ่ายเนาะ จะได้กลับแล้วทุกคนขึ้นรถ ไปพ้อกันอยู่ห้องเช่าพุ่นเลยพี่น้อง นี่รถตู้คันนี้ อ่ะขึ้นขึ้นขึ้น หลังจากที่อ่ามาเบิ่ง น้ำพุ อยู่ประตูไซกับพากันก่อนกลับห้องพี่น้องก็มาหาซื้อแวะแนวกินต่อเนาะตรงนี้จะเป็นตลาดของกินมีทุกอย่างอาหารลาวอาหารไทยปิ้งทอด มีหมดพี่น้อง กับข้าวหลายหลายแกงหอยอ้อมหอยแกงหน่อไม้ อาหารบ้านเฮาหลากหลาย มีหลายพี่น้องนี่ ข้างฮ้อนๆจากเตาเลย เนาะ มีต้มแซ่บมี หลายๆอย่าง กับข้าว แต่ว่ามันหลายเกินจักสิซื้อหยังไปกินเนาะ ได้หยังไปกินเบาดาว
เฮ็ดนาอยู่บ้านมาซื้อข้าวกินอยู่เมือง
โอ้ยมาซื้อข้าวกินอยู่เมืองเปลี่ยนบรรยากาศเนาะอยู่บ้านเฮาข้าวบ่ได้ซื้อ
บ่อยากลองรสชาติว่าอยู่ในเมืองอะมันสิเป็นจั่งใด ลองอยู่จักสามมื้อแล้ว
อืม อ่ะ ก่อนกลับนี่แหละพี่น้องก็ซื้อไปกินอยู่ห้องพัก เพราะว่าอาสินั่งกินก็ย้านเสียเวลาอันเจ้าของรถเพิ่น เนาะ ไปซื้ออยู่ข้างนอกครับ
คุณน้ำป่นเป็นอะไรเนาะ
มันเป็นน้ำคน
ถุงเท่าใดบ่
ข้าวจี่ก็มี ต้มหอยก็มี จะอีหยังเนาะพี่น้องของกินหลายอย่าง อีหยังอันนี้ฮะ ซูชิ จักได้หยังแน่เนาะ ของกินหลากหลายเนาะ มีทั้ง หลายๆอย่างเป็นตาแซ่บพี่น้อง อันแหนมเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบพัน อันแหนมแหนมเป็นตาแซ่บแหนมหมูอันใหญ่ๆเนาะ สี่สิบพันประมาณอ่าบ่ฮอดบ่ฮอดร้อยดอกเนาะ
Ờ là chi chi kịp đấy.
อ๋อก้อนหนึ่งสี่ขีดเกือบครึ่งโลเนาะ มีกระเทียมมีพริกพร้อม มันมันส้มแล้ววะ อันนี้เป็นอีหยังอันนี้นะ
Thằng thằng con này à?
ฮะ
Con đầu hả?
หมูนาว
Sao?
อ๋อ
หมูหนาว
บ่เคยกินหมูนาว
หมูหนาวหมูหนาว Hả giờ sang?
เดี๋ยวสิเอาอันนี้แท่งหนึ่งพี่น้อง
Giờ đưa sang
เนาะเป็นตาแซ่บ เอาเอาแท่งหนึ่ง
Mà có học có học được không?
บ่มีซื้อเอ่อเงินบาทเขาเจ้าก็สิอันนั้นแน่เพราะในเมืองก็เขาก็เอาพี่น้องเงินบาทเงินกีบก็เอาแต่ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็ซื้อเงินกีบเวลามาอันซื้อของต้อง ใส่เงินกีบแลกเปลี่ยน เนาะ โดยขอบใจหลายๆ เห็นมันเป็นตาแซ่บพี่น้อง ของหวาน กับข้าวหลายอย่างพี่น้องจ๋า เนาะ นี่มีทอดดักแด้ทอดหยังไปเลย เอ้ย สรุปมีถ้วยโฟมให้ข่อยบ่ มีละเอา ข้าวปุ้นพี่น้อง อันนี้จะเป็นขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นเป็นของหมัก
อ๋อเพิ่นแล้วเหรอ
บ่เอาเอาถุงหนึ่งสุดหนึ่ง สุดละสิบห้าพันกีบ เนาะเป็นตาแซ่บอยู่
แซ่บได้นี่นะ
ของกินหลายพี่น้อง เพื่อมาฮอดห้องพักก็เกือบสามทุ่มพี่น้อง ทุกคนเข้าห้องพักเบิดแล้ว เดี๋ยวก็สิหาเข้าไปอันหาอาบน้ำ กินข้าวแล้วก็พักผ่อนนอน มื้ออื่นไปต่อพี่น้องจ๋าอันนี้จะเป็นห้องพัก ก็อยู่ทางอ่า ชั้นสอง อิหยังเจดำ อยู่ชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองพร้อม ห้องละสองร้อยบาทพี่น้อง ห้องแอร์ มีสองชั้น พี่น้องจ๋ามาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าทุกคนเข้าห้องเตรียมตัวพักผ่อนเบิดแล้ว ไปแล้วพี่น้องสบายดี